กำเนิดความเป็นจริงใหม่ ก้าวสู่ไทม์ไลน์ใหม่ที่สูงขึ้น เรามาทำความเข้าใจว่าเราคือจักรวาล และกลายเป็นทั้งจักรวาลอีกครั้ง ทำให้เราเข้าถึงได้ผ่านการริเริ่มอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งคือการริเริ่ม ซึ่งในนามมนุษย์เราเรียกว่าการทดสอบ ทดสอบว่าเราจะเลือกความจริงอันไหน เราจะกลับไปสู่ความเป็นจริงที่อิงความกลัวแบบเก่า หรือจะเลือกอันที่ไม่มีเหตุผล ที่รู้สึกว่าใช่ ไม่มีคำอธิบายอื่นใด นอกจากรู้ เมื่อผ่านการผสานหลายมิติ คุณจะมีตัวตนที่สูงกว่ากาแล็กซีและดาวเคราะห์ที่อยู่ภายในร่างกาย ในขณะที่โลกได้ขึ้นสู่สวรรค์ เราเคลื่อนเข้าสู่ความเป็นจริงหลายมิติมากขึ้น ซึ่งเกี่ยวกับการยอมจำนนต่อแง่มุมของมนุษย์ และเปิดตัวเองขึ้นสู่ประสบการณ์โลกใหม่ ที่ไม่เป็นเชิงเส้น ที่กว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งมีอยู่ให้เราผ่านทางการไหล ความสะดวก ความสง่างาม ศรัทธา ความไว้วางใจ ที่ซึ่งเราปลดปล่อยทั้งหมด เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องปลูกจักรวาลของคุณ ตัวตนที่สูงกว่าของคุณ จะช่วยกระบวนการสั่นสะเทือน ตกใจจนตื่น ซึ่งส่วนใหญ่ของเราเป็น หรือเคยประสบมา พื้นฐานแล้วนั่นคือไทม์ไลน์ที่พังทลายลง มันทำให้โลกของเราสั่นสะเทือน สิ่งที่เหลืออยู่ในช่วงเวลาเหล่านี้ คือจุดที่เราทำลายอัตตาของมนุษย์ เราร้องไห้ ชักดิ้นชักงอ และปลดปล่อยแมทริกซ์เก่า จากภายในที่ดึงเราเข้ามาโหมดเหยื่อของเรา ถูกล้างออกจากโครงสร้างเซลล์ที่สืบสานวิถีชีวิตแบบเก่า ถึงเวลาสำหรับพื้นที่แห่งอำนาจของเรา ขนาดเปลี่ยนไป มิติที่5คือสถานะขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เมื่อคุณเปิดมิติที่5ภายใน เราจะต้องทำกระบวนการเกิดใหม่ทั้งหมด ฉันหมายความว่าตามตัวอักษร ร่างกายของคุณจะระเบิดด้วยอากาศโฟโตนิก ท้องของคุณจะใหญ่ มันจะไม่สบาย ทางร่างกายของคุณ จะกำหนดค่าตัวเองใหม่ คุณนอนหลับพักผ่อนมากขึ้น คุณผ่านความเจ็บช้ำ บอบช้ำ จากกระบวนการคลอด หลายสิ่งเกิดขึ้น เพราะมีจักระโลกใหม่ ตั้งอยู่ ระหว่างจักระช่องท้องศักดิ์สิทธิ์ และสุริยะของคุณ ในที่สุดจักระทั้งหมดก็พังทลายลงเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นก็เป็นเพียงแค่กระแสน้ำวนในร่างกายของคุณที่เปิดออก ด้วยการเต้นของหัวใจ เมื่อคุณรู้สึกว่าหัวใจเต้นในจักระ มันก็เปิดกระแสน้ำวนหลายมิติ ตัวอย่างเช่น ที่ศีรษะ อาการปวดหัวที่ลอดผ่านต่อมไพเนียน เส้นประสาทเปิดออก ทุกๆบิตนี้เป็นกระบวนการทางสรีรวิทยา กระบวนการทางกายภาพอย่างมาก การขึ้นสู่ร่างกาย คุณต้องนำทั้งหมดของคุณ ผ่านไปยังระนาบมิติที่สูงขึ้น ที่ล้างร่างกายของคุณ จากความหนาแน่นทั้งหมด เพื่อให้ร่างกายเบาลง คุณจะรู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงในหัว จะรู้สึกว่าแรงโน้มถ่วงเคลื่อนไป จะทำให้คุณเสียสมดุล ผู้คนจะใช้คำว่า เวียนศีรษะ บ้านหมุน คือคุณไปสู่มิติที่สูงขึ้น และมนุษย์สูญเสียความสมดุลตามแรงโน้มถ่วง นั่นคือคุณเปลี่ยนมิติ โดยที่คุณเปิดใช้งานแสงเพียงพอ และกำลังผ่านการเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง เสียงกระซิบเล็กๆนั้น ที่คุณได้ยิน เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเอง จะเป็นความจริงของคุณ จักรวาลของคุณ ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ จะแสดงให้คุณเห็น สิ่งที่คุณต้องทำคือ เชื่อและอย่าเพิกเฉย จดบันทึกไว้ ดังนั้นเมื่อคุณเชื่อ ในสิ่งที่แสดงให้คุณเห็น พูดกับคุณ รู้สึกโดยคุณ และคุณปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ คุณจะนำตัวเองเข้าสู่อาณาจักรที่สูงขึ้นได้เร็ว และง่ายดาย แบ่งปันกับผู้อื่น และเพียงแค่มีความสุข ความมั่นใจ การเสริมอำนาจในตนเองของคุณ จะสดใสขึ้นสำหรับตัวคุณเอง ผ่านการให้บริการที่คุณชื่นชมยินดี สัญญาณแห่งแสงสว่าง ที่คอยช่วยเหลือแม่ไกอา และพี่น้อง โดยความเป็นอยู่ของพวกคุณ ที่กระตุ้นทุกสิ่งที่มีอยู่ ให้อยู่ในสภาวะของจิตสำนึกที่สูงขึ้น และสูงขึ้น ด้วยรักและขอบคุณ